เจ เค โน สวัสดีค่ะ มาพร้อมกับนำเสนอให้ชมกับบ้านเดี่ยวสวยๆนะคะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวล้อมรั้วเรียบร้อยค่ะ พร้อมอยู่ได้เลยนะคะ พื้นที่ใช้สอยกว้างมาก พื้นที่ใช้สอยเยอะๆนะคะ และตั้งอยู่บนที่ดินขนาด หนึ่งร้อย ตารางวาค่ะ บ้านสวยโพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะ แปลงนี้มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถง ลานหน้าบ้านกว้างมากค่ะ สามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้สบายเลยนะคะ อยู่ใกล้โรงพยาบาลโพธาราม แปดร้อย เมตรค่ะ อยู่ติดทางสาธารณะ น้ำ ไฟ มีครบ มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่ต้องกลัวเหงาค่ะ ราคา สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท พร้อมของแถมล้นๆ กู้ได้เกิน มีเงินเหลือไปตกแต่งเพิ่มนะคะ ฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ ฟรีทองคำ หนึ่ง บาท ฟรีแอร์ สอง ตัว ฟรีตู้เย็น หนึ่ง เครื่อง ฟรีเครื่องทำน้ำอุ่น สอง ตัว และก็ยังแถมเครื่องซักผ้าให้อีก หนึ่ง เครื่องค่ะ สนใจแปลงนี้ สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท โทรคุยสอบถาม หรือต้องการปรึกษาด้านสินเชื่อด้านเงินกู้ ติดต่อเลยค่ะ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป แต่อย่างไรอย่าลืมตรวจสอบเอกสารกันให้ดีๆด้วยนะคะ เจ เค โน ไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ